แล้วมันจะได้อัน อ่อนๆขึ้นมาได้เนาะ ถ้าแบบ เก็บดึง เฉยๆเนาะถ้าเราไม่แหวก บางทีก็จะได้ ลำต้นขึ้นมาได้ <laughs> เพราะฉะนั้นเราต้องแหวกแบบนี้เนาะ จ้ะมันจะได้ถูกต้อง เดี๋ยวจะไปดึงเงาดึงโคนเขาออกมาอีกละจ้ะเนาะ โอ้ยนี่ ใหญ่ไวไว เมื่อวานนี่เนาะ พ่อบ้านก็ไปเก็บหน้าบ้าน เก็บหน้าบ้านสองหอบแล้วนะ เนาะ เขาโตไวมากเลยเนี่ย ลา ก็อยากจะเก็บค่อยตอนตุ่มๆนั่นแหละ เนาะบางทีมันก็แบบเลย กว่าจะมาเห็นเนาะ ดูดูดูโอ้ย โอ้ยเดี๋ยว ทางโน้นก็ดอกตุ่มๆจะบางก็มีบานแล้วก็มีเนาะ <laughs>